ผมนะครับประมลทึ่งในธรรมะนะครับตำแหน่งทีม Business Partner นะครับในอดีตผมทำอะไรมาถึงมายืนตรงนี้ได้นะครับก็ทำมาหลายอย่างนะต้องใช้แบบนี้นะครับอดีตนะครับผมเป็นผู้จัดการนะครับฝ่ายขายบริษัทยาข้ามชาตินะครับหรือง่ายๆก็คือเป็น sales manager นะครับบริษัทยา original นะครับต่างประเทศนะครับอยู่ในวงการยามาโดยตลอดหรือบางคนเรียกว่าเซลล์ยาบางคนเรียก detail ยาแต่ในส่วนที่ผมอยู่เนี่ยทำงานนะครับก็คือให้ข้อมูลกับคุณหมอนะครับถึง Product ของเรานะครับแล้วก็อัปเดตในเรื่องของงานวิจัยต่างๆ paper ต่างๆนะครับมีอยู่วันหนึ่งครับเมื่อหกปีที่แล้วตอนตีสองเนี่ยผมได้รับโทรศัพท์ปรากฏว่าพี่ชายโทรมาบอกว่าคุณแม่เนี่ยต้องเข้าห้องฉุกเฉินซึ่งเป็นห้องฉุกการไปห้องฉุกเฉินครั้งที่สองของคุณแม่ผมแล้วตอนนั้นผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับรีบขับรถนะครับจากกรุงเทพกลับไปสัมพันธ์ความเร็วไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับแต่จำได้อีกทีหนึ่งคือตัวเองไปอยู่หน้าห้องฉุกเฉินแล้วนะครับฟาสต์มากสิ่งที่อยากไปให้เร็วที่สุดคือไปเจอเขาให้เร็วที่สุดนะครับ คุณแม่ผมเนี่ยความดันนะครับขึ้นไปหนึ่งร้อยเก้าสิบถ้าจามถ้าจามหรือไอจามนะครับพร้อมเส้นเลือดในสมองแตกนะครับก่อนหน้านี้คุณพ่อผมก็เสียชีวิตด้วยเส้นเลือดในสมองแตกมาแล้วนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่อุ้ยน่ากลัวมากแล้วมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณแม่ก็ทานยาความดันคุณแม่ก็ทานเสริมอาหารที่ผมส่งให้แต่ทำไมยังเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะครับแต่ตอนนั้นเราก็ได้แต่คิดเนาะหลังจากออกจากโรงพยาบาลวันนั้นนะครับก็แอดมิดไป สองสาม วันเนาะจนกว่าจะปรับความดันปรากฏว่ากลับมาเนี่ยคุณแม่ผมมีอาการคือไม่สดชื่นไม่สดชื่นแบบ คือช้าลงนะครับช้าลงแล้วจะบ่นเรื่องของมึนหัวนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเพื่อนผมเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันนะครับ เธอเป็นทันตแพทย์เนาะก็บอกผมว่ารู้จักมากิไหมจุ้ยจุ้ยรู้จักมากิไหมผมก็บอกว่ามันคืออะไรผมไม่รู้จัก เขาพูดแต่ว่ามากิเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดื่มได้นะครับทำจากผลไม้สิบสองชนิดจากเก้าประเทศมากิได้รางวัลนวัตกรรมระดับโลกถึงหกรางวัลผมก็รู้สึกว่าเออโอเครางวัลแต่ละที่มันเจ๋งทั้งนั้นเลยอเมริกานะครับเยอรมันนะครับหรือว่าสเปนที่ได้โคตรเหรียญทองเขาเรียกว่าแกนโกนะผมก็รู้สึกว่าโอเคระดับหนึ่งแต่ไปต่อครับงานวิจัยนะครับที่ผมเปิดใจที่สุดนะครับก็คือตัวมากินะครับมีค่าต้านอนุมูลอิสระสูงถึง สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ต่อขวดนะครับแต่สิ่งที่ผมสนใจคือด้านขวามือของท่านครับ ตัวมากินะครับกล้าทำทรายในคนนะครับทำงานวิจัยกับคนจริงๆผลก็คือกำจัดสารพิษนะครับได้เร็วถึงสามเท่าแล้วก็กำจัดสารพิษได้สูงถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับยังปกป้องตับถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภายในสามเดือนยังไม่พอนะครับผมอยู่ในวงการยาจะรู้จัก พี ดี อาร์ กับ มิม ซึ่งเป็นที่อ้างอิงของการใช้ข้อมูลยานะครับเภสัชกรหรือว่า คุณหมอเวลาจะเปิดโดสยาจะเปิดจากในมิมนะครับเพราะนั้นเสริมอาหารที่ลงในมิมมันเทียบเท่ากับยาแต่เราพูดแบบนั้นไม่ได้ผมก็เลยถามตัวเองว่าเฮ้ยตอนที่เราซื้อวิตามินเป็นเม็ดๆให้แม่ทานเนี่ยเรายังไม่เคยขอดูงานวิจัยเลยเราฟังเขาเล่าว่าดีเราก็ให้แม่เรากินแต่วันนี้เราได้ฟังขนาดนี้แล้วเราจะไม่ให้แม่เรากินหรอผมเองนะครับไม่รีรอนะครับรีบซื้อให้คุณแม่กินปรากฏว่าคุณแม่ผมทานไปหนึ่งขวดเกิดอะไรขึ้นครับแม่บอกว่าทำให้แม่หลับสบายหลับลึกนะครับแต่หลังจากดื่มไปแค่สองขวดแม่ผมสามารถเข้านอนตอนห้าทุ่มตื่นอีกทีคือเจ็ดโมงเช้าโดยที่ไม่มีการตื่นตอนกลางคืนนะครับผมตัดสินใจให้คุณแม่ทานต่อเนื่องนะครับสองปีแม่ผมไม่เคยป่วยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลแล้วสดชื่นขึ้นด้วยจากรูปนี้นะครับแม่ผมไปสมัครวิ่งนะครับสมัครเองเพราะอะไรแกกระชุ่มกระชวยแกกระฉับกระเฉงดูรูปซ้ายมือนะครับด้านข้างเนี่ยเป็นเพื่อนคุณแม่อายุห่างกันตั้งยี่สิบปีนะคุณแม่ผมวิ่งห้ากิโลเข้าเส้นชัยจบงานวิ่งรุ่งขึ้นคุณแม่ผมไม่มีอาการบ่นว่าปวดนู่นปวดนี่เห็นไหมครับว่าสุขภาพองค์รวมเนี่ยจากมากิดูแลคุณแม่ได้จริงปัจจุบันนะครับคุณแม่ในวัยเจ็ดสิบหกปีของผมสดชื่นแล้วท่านแข็งแรงกระฉับกระเฉงมันเป็นการดูแลสุขภาพองค์รวมจากภายใน แล้วก็เติมสิ่งดีๆก็คือมากิดีๆนะครับที่คุณแม่ผมไม่เคยขาดเลย วันนี้ไม่มีอะไรจะสมบูรณ์แบบเท่ากับความสุขของคุณแม่แล้วนะครับ วันนี้ผมพบโชคดีนั้นแล้วผมอยากให้ทุกคนนะครับพบโชคดีอย่างที่ผมพบกับ Unilever Life นะครับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ